อึบอ่ะเนาะ อันนี้ฝากยัดไว้นี่ในเด้อ <laughs> งามลูกล่ะ
ถ่ายของวิดีโอโทรภาพ
ขอบใจเด้อเห็นลูก ขอบใจอันทั้งประตูเด้อเห็นลูก
ขอบใจ
เอานมมือเอาลูกล่ะ
ขอบใจไปไม่นุก
นมมือก็จะมักสีหยังมิก มักสีหยังสีแดงหรือสีฟ้า
สีแดงเลยสีแดง
สีแดงโอ้จ้ามาเลย <laughs> เนาะ
เด้อจันผู้สนับสนุนเนาะผู้ช่วยเหลือเด็กน้อยอยู่เขตผู้ดอยเฮาเนาะ
โดย โดย
ดอยโอกาสเฮาก็ขอขอบมกขอบใจขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเนาะมีปฏิบัติหน้าที่ของเพิ่นก็ให้สำเร็จ และให้เจริญก้าวหน้าในที่การงานเนาะขอขอบใจหลายๆ
เนาะท้องฟ้านี่ลายอวยถ้วยอยู่แท้นี่เนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิได้ ไปแจกปึ้มก่อนเนาะปึ้มโรงเรียนมีอยู่ โอ้ประมาณ100 200เพิ่นบ่จักเนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นก็เฮาแจกไปได้อยู่บ้านนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นโรงเรียนแบบเพิ่นฮ้องว่าโรงเรียนหยังก่อนน้องอยู่นี่นะ
โอ้โห
คล้ายๆว่าโรงเรียนแบบว่าอนุโลมแบบว่าบ่แม่นอนุโลมพี่น้องเอ้ย คือแบบ ทุนในอยู่บ้านนั่นแหละแบบว่าถ้าไปเฮียนไกลบ่ไล่ก็ให้มาเฮียนอยู่นี่ก่อนชั่วคราวนะพี่น้องเนาะ เอาอะไรเนาะเดี๋ยวไปแจกไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะให้ทางน้องเพิ่นเป็น สะพานบุญไปแจกปึ้มน้ำกันเนาะ ทางน้องๆอันนี้เพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำอันนี้เนาะ
โดย
โอเคเราบ่ไกลปานใดเนาะออกไปนี่เนาะ
โดย
เอาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ สบายดีทำ น้องน้ำน้ำเนาะนี่ไม่นี่เนาะ เพราะว่าไปแต่เช้านะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทีมงานมาโดด มันสิยันบ่ได้ไปเพราะตั้งเทื่อ27 28เฮาก็เมื่อแหละเนาะ มาสะน้องไปขึ้นรถเฮาเนาะ
โดย
เดี๋ยวไปแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย เนาะคลิปนี้ก็ ต้องขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อใจดีเนาะจาก ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกชื่อประสงค์ออกนามแต่ว่าทางพ่อเพิ่นนี่ก็เป็นคนลาวเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นคนทางแขวงหัวพันว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางเหนือพุ่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง เอาเนาะสาธุอนุโมทนาบุญกับทางพ่อเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มีแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนาะเดี๋ยวลาโจะก่อนพี่น้องเพิ่นละไปต่อกันอยู่ โรงเรียนบ้าน สกีพินเนาะ เอาเนาะพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วก็โอ้เอาสบายดีครูเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย พ่อกับครูบาอาจารย์นี่โอ้ยอุ่นอกอุ่นใจหรอกพี่น้องเนาะ
โดย
คืออยากเข้าโรงเรียนต่อแท้นี่เนาะ
ขอบใจแล้วมีผู้มาซอยแหน่เนาะดีมกดีใจนี่
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะพวกนี้ก็ก่อนหน้ามื้อนั้นเฮาแจกอยู่โรงเรียนน้อยๆได้อยู่หันมื้อนั้นนะแต่ว่าคนมันน้อยพี่น้อย ก็ได้เว้ากับครูเพิ่นอยู่หันแล้วทั้งเทื่อนั้นเฮาสิขึ้นมาแจกอยู่พี่นำว่ะเพราะว่ามันปึ้มก็ยังเหลือหลายอยู่นะ เนาะ เฮาเรียนอยู่นี่นั่นอันจักคนก็ครู
น้องเฮียนนะเหมาะ นั่น99คน
99คน อ๋ออ่ะพออยู่หรอกซะเนาะ พออยู่พี่น้องว่าปึ้มหัวหนึ่งกับมิกเล่มหนึ่งซะเนาะ อย่างน้อยก็พอให้กับเจ้า พอได้เขียนอย่างน้อยก็ พอเรียนรู้ต่อไปเนาะซอยกัน อันครูได้สอนนำกันจักคนอันนี้
ครูมีสอง
มีสอง
ชายหนึ่ง เพิ่นลงเมือง
<coughs> โดย เริ่มแต่ป.1บ่ครู จนฮอดอันน่ะ
ป .5
ป.5เนาะ อ๋อ โดยอันยังบ่ทันได้เข้าห้องได้นี่เนาะ
โดยพักผ่อน
โอเค ไปจากครูเดี๋ยวเฮารบกวนบอกให้ทางน้องๆเพิ่นเรียงแถวหน้ากระดานธงชาติได้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเฮาเอาปึ้มลงไปแจก มอบให้เพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวครูไปบอกทางน้องๆเพิ่นก็ได้เนาะ
ไปเข้าแถวเพิ่นที่จ่ายปุ้มให้ลูก
ลูกเดี๋ยวบ่เสียงแจกปึ้มให้เด้อ เอานี่แหละพี่น้อยเนาะ ทับหนึ่งนี่มีอยู่2 4 2 4 10โอ้เพิ่นบ่พอนี่20 30 40โอ้ยบ่พอซ้ำพี่น้องเอ้ย แฮวทำแด้ซะนี่เนาะ บ่เป็นหยังเนาะบ่พอก็เฮา แจกไปตามที่เฮาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเฮาก็บ่ได้ถามเลยนะก่อนน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
จับให้
น้องนับมาจับช่วยให้ ได้บ่
ได้
อันนี้ตัวนี้อาทิตย์ก็ได้ สำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่พอก็ พอเห็นนี่ได้อันนี้เนาะ นั่นบ่พออยู่อันนี้เนาะ เอาโต๊ะน้อยมาอยู่ดุไปหามโต๊ะน้อยมาอยู่อันหนึงไป นะ เอามาอันหนึงพอดุเด้อ ทางน้องล่านี่เพิ่นจำบ่เสียงได้เยอะนี่ นักเรียนมีแต่ผู้งาม สบายดีสบายดี ปอใดเด้อลูกปอใด ฮะ <laughs> <laughs> เอาพี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนำกันเนาะเบิ่ง เอาแต่ตัวใหญ่หันก็ได้ลูกละเอาแต่ตัวใหญ่หันก็ได้มาวางปุ๊บ แจ้งอยู่บ่เนาะ
แจ้งอยู่
ได้อยู่ดอกเนาะ
โดย
อันนี้ลูกตั้งนี่ก็ได้นี่ โอเค เอาอันนี้โต๊ะเฮียนได้นี่พี่น้องเอ้ย เอา โอ้ ใช่เนาะ หนึ่งสอง โตเนาะ <laughs>
เข้าแถวนี้ถอยลงไปก่อนลูก
ถอยก่อนลูกละแถวงามๆเด้
แถวงามๆแถวงามๆ
อย่างมาเบิ่งก่อนย่างมาเบิ่งทางน้องๆเพิ่นก่อนคักแท้นี่เนาะ เฮ็ดสองแถวเนาะ มีเสื้อขาวน้ำเสื้อบ่ขาวน้ำพี่น้องเนาะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันซอยกันกัน เก่งเก่งเก่งเนาะนี่ โอ้ยอย่าแย่กันลูกหลานใจเย็นๆ ป้าบานนี่เนาะอะไรแล้วเนาะ อะไรแล้วงามแล้วงามแล้ว โอเคเอา เดี๋ยว สิให้น้องน้ำกับครูเนาะแจกคนละฝ่าย
โดย
ครูแจกฝั่งนี้และน้องน้ำแจกฝั่งนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ <coughs> เบิ่งน้ำกันเนาะ แต่บ่เชียงเบิ่งนี่ย่านปื้มบ่พอครูเอ้ย แต่ว่าพอเอาซำใดซำนั้นแหละเนาะ
ได้บิ๊กผู้ได้ปึ้มก็ได้
โดยเอามิกเอาปื้มบนสนับบุญเวียนกันเนาะครูเนาะ เดี๋ยวเอาครูมาฟังนี่ก็ได้ครู อันน่ะเดี๋ยวอันรบกวนทั้งครูให้แจกฟังน้องๆคนฟังนี่ก็ได้เนาะ แล้วการนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราเรียงแจกอันนี้ไปก่อน
บ่ฮอดดอก99
ฮอดบ่ครู ประมาณ60เนาะ โอ้ถือว่าหลายเด้นี่ หลายกว่าบ้านบ่เสียงอีกเด้นี่ บ้านบ่เสียงนี่บ้านโคกใหญ่อยู่แต่ว่านักเรียนบ่ฮอด100ครับ อึบอ่ะเนาะ อันนี้ฝากยัดไว้นี่ในเด้อ <laughs> พอดีทางน้องน้ำมาว่านั้นสิได้สร้างบ้านเพิ่นอยู่นี่เด้ ครูก็ติดตามอยู่แล้วว่า
เลย
เบิ่งอยู่เนาะ เอาแหละเนาะ คันว่าแจกเบิดแล้วเราก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องน้ำมาเอาบัดนี้ไปแจกคน อะไรเนาะ
แจกปุ่มก่อน
แจกปึ้มก่อนบ่ เอาเป็นคู่รถไปยังน้องล่ะ
เอามาแจกในคือเอาเป็นครูละ
เอาเป็นคู่เลยก็ได้อาคู่แจกฟังนี่ก็ได้เนาะซอยกัน
แจกอันบิ๊กกันนะ
แจกแล้วก็ให้กระเจ้าย่างมาเอาล่ะ นี่
เจ้าอันยืนอยู่นี่ก็ได้เอาเอิ้นเข้ามาเอา
วางไว้นี่ล่ะ <coughs> เอิ้นให้กระเจ้ามาเดียงหันนั่นล่ะเอิ้นตามมาหันละ
ทางนี้เขาจะแจกบิ๊กเนาะทางนั้นจะแจกปึ้มเพราะว่าปึ้มบิ๊กเพิ่นคือมาบ่พอมื้อหน้าเพิ่นยังสิมาซอยใหม่เนาะลูกเนาะ
บ่เอาเป็นซี่ก้อนก็ได้ครูเอาเป็นคู่ไปเลยรถ
ขู่เลยบ่
จ้า
โดยเอาเป็นคู่เลยก็ได้
บิ๊กปึ้มบิ๊กปึ้มเลยบ่
โดยเอามิกปึ้มเลยคันว่ามันบ่พอจังใดเดี๋ยวเฮา เดี๋ยวคันมีเฮาสิมอบเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้ทางครู ซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นอีกก็ได้เนาะ หรือว่าซื้อกระต้มขนมก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ
บิ๊กปึ้มเลยวะ
โดยครูนั่นแหละเนาะ
เอาได้ลูก
เอานมมือเอาลูกหลานเด้อ ขอบใจเด้อฉันลูก
นบมือแบบ
ขอบใจ
แต่ เอามาปะตอชูปกเล่เลยปะดะ
ให้เพิ่นออก ไปต่อข้างหลังพุ่นบัดนี้ลูกบอกเพิ่นได้
ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ
ไปเนี่ยนายเปิดมิกนะต่อปะล่างมาเลย
เอานมมือเอาลูกละ บอกเพิ่นน้อง
นบมือนบมือ
ขอบใจเด้อมานี่
บ่น้องน้ำให้เพิ่นย่างมากก็ได้เจ้ายืนอยู่นี่แหละ
นะ
ให้เพิ่นยับขยับมา ให้เพิ่นถอยมารถ
ขอบใจอันไปนะ
อยู่ห้านนี่มีปื้มบ่สาครู ห้านเวียดมีอยู่บ่ไกลเติบอยู่บ่ เอาซะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ
ขอบใจบ่ นบไม่นบขอบใจอัน
ยืนดีๆแม่
นั่นก็ เลี้ยงนมมืองามๆลูกล่ะ
ถ่ายของวิดีโอโทรภาพคุณได้ลูก
ขอบใจเด้อเห็นลูก ขอบใจอันทางประตูเด้อเห็นลูก
ขอบใจ
เอานมมือเอาลูกล่ะ
ขอบใจไปไม่นบมา
นมมือก่อน อย่ามาลูกอย่ามาอย่ามา โอ้ ทางนั้นทางคุณครูเนาะเจ๊ <laughs> อ้าวเนาะ พอดีเราเลิกพักนี่เนาะ นมมือลูกละ <laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาสิเล่นไปซื้ออยู่นี่คันว่าฮันเวียดใกล้ๆนี่บ่เป็นหยังแจกไปก่อน นี่มีบางสูตรดูละนี่ทองเยอะฮะ ทองเยอะ212 224นี่ได้นี่ มีตัวซัดน้ำเลขน้ำอีกนี่เพิ่มนี่ โอเค เอาเนาะ เดี๋ยวอัน มิกเขานี่เฉพาะอยู่หรอกเนาะครูเนาะ เดี๋ยวแจกทางนี้น้องเพิ่นก่อน ดูอ่ะ โอ้ย ขอบใจเพิ่นนะลูกเด้อ
มาเพิ่ง หมดแล้ว
บัดนี้อัน เหลือจะคนท่านในไร่นะลูกนับเบิ่งอยู่ฮะ เหลือจะคน เหลือจะคน
ยัง10
เหลือ10คนเนาะ อ๋อ โอเคถ้าอยู่5 นาทีเด้อเดี๋ยวไปซื้อก่อนอยู่ฮันเบียดนี่มันบอกครู โอเคน้องนั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้เด้อเด้อ เอาเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยเอาเนาะมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเพิ่มเติมอีก เพราะว่าอันยังเหลืออยู่10คนได้กินนี่เนาะ
โดย
10คนเอามาเพื่ออีกแล้วก็มีขนมมาให้ทั้งน้องๆเพิ่นนำเนาะ พอได้ อุ่นท้องพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ เดี๋ยวเอาขนมน้ำรอบนี่เด้อ ได้อยู่มั้งคนละซองเนาะ เอาเดี๋ยวให้ครูแจกน้ำกัน ใช้ไผท่านได้เพิ่มกินนี่ดู
ยังคนนี้
ไผ
ชายคนหนึ่ง
ย่างมาเอาเชียงเด้อ อนุละอนุมือเอา
อันนี้ยังไม่ได้บ่เต้นยังบ่
ทำได้บ่ เอา
ขอบใจนะแม่นะแม่ลูก
เดี๋ยวเอาขนมน้ำเอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง จะได้อันนี้เลย
นบอีเด้อ
เอาขนม
นบอี อยู่ว่าง
เอาจังว่ากันเอาดูอ่ะ โอเคเอาไผท่านได้ปื้มกินนี่ออกมาเอาก้อนนู้นล่ะ
ยืนดีๆไพ่ได้แล้วเราบอกเข้ามาเนาะยืนถ่ายก่อนเด้อ
โอ้พอยังแล้ว พอสี่โอ้เอาดูอ่ะ โอ้มีมันเกินตรงนึง <laughs> เดี๋ยวมาพอกัน มาดูว่า <laughs> อ่ะ ขนมกระมิกนี่เด้อ มิกนี่ก็ได้อยู่ดอกพี่น้องมีปิดหัวตัวนี้ ลืมถามเนาะจะมักสีหยังมิก มักสีหยังสีแดงหรือสีฟ้า
สีแดงเลยสีแดง
สีแดงโอ้จ้ามาเลย <laughs> เนาะ บุเชียงก็ลืมถามได้พี่น้องต้องให้น้องๆเพิ่นจับมาเองนี่เนาะมักสีใดนี่ เอาสิว่ามักทั้งสองสิว่าได้เนาะ <laughs> เนาะครู
ให้เลือกเอา
ใช่ อึ๊บเอาดูอ่ะ โอเค เอามา เอาปึ้มอันตัวนี้นี่เจ้าเลือกเอาเราเริ่มมักสีใดเอาอันหนึง สีแดงคือกันอีก อุ้ยเอาดูอ่ะ มาดูมา เลือกเอาเลือกสีใด เอามักแต่สีแดงนี่เนาะ อ่ะ โอเค มา โอ้ ซื้อในใดเนาะนี่ ฮะ
ชื่ออะไรลูก
ซื้อบุญ ซื้อหุ่นอ๋อนะเอาหุ่นยนต์เฮานี่บ่ ลูกเอาเลือกเอาสีใด เอาสีแดงขายดี เอาดูมา นี่ยังมีลายอยู่สีแดงนี่เอา จับมาลูกสีใดปึ๊บอันมิกเขา เดิน มักสีฟ้าเอาลูกเอา เล่มตัวนี้นี่จะบ่มี
สูตร
ตัวอักษรเนาะบ่มีตัวอักษรบางสูตรพี่น้องเอ้ย จะอันนี้เน้นจังน้อยแต่ว่าราคานี่ก็จะสูงกว่าตัวนั้นเลยบ่เช่นก็งงคือกัน เอาลูกมาย่ามา เลือกเอาสีใด สีแดง โอ้เอาลูกอ่ะ ขอบใจ ได้เบิดแล้วบ่เฮาย่างมาลูกย่าง
ยังไผยังชอง
ต่อๆกันมาโลด
ยังชองบ่
เอาเลือกเอามิกเอาลูกสีหยัง โอ้สีแดงขายดีเนาะ โอเค มาลูกมา โอ้โหสิเฮียนเก่งเนาะผู้นี้ <laughs> หมูเด้งจังวะโอ้ยว่าเราเอาลูกเอาจับเอาลูกละซื้อในได้ก็ ซื้อเข็ม โอ้ยชุมเจ้านิสัยบ่ดีเด้อยองหมู <laughs> มาลูกมาไผท่านได้
เบิดแล้ว
เบิดละบ่
เบิดแล้วบ่ได้เบิดแล้วบ่ได้เบิดแล้วได้เบิดแล้ว
เบิดละบ่ลูก เดี๋ยวอยู่สองเล่ม เนาะอ่ะเดี๋ยวสองเล่มก็เอาไว้ให้ครู ถ้าคนใดขาดก็จังมอบต่อเนาะครูเนาะ กับมิกคือกันพี่น้องยังมิกนี่เรือลาย เดี๋ยวมอบให้ทั้งครู อันนี้ต่อเลย นะนี่แหละเนาะกับอันนี้แหละปิดไว้นี่ก่อน มาบัดนี้ไปเด้อภายในได้ขนม ขนมเดี๋ยวให้ทางน้องน้ำเนาะบัดนี้เปลี่ยนกัน
โดย
ให้แต่ยังผู้บ่ได้เด้อ
แม่นเอาขนมผู้ท่านได้เนาะมาลูกมาเอาน้ำน้องน้ำอันน้ำเอื้อยเพิ่นลูกเด้อ
เอาคนละซองบ่
เอ้ย
เยอะ
อย่าพาเสียงกันเข้าแต่ละคนบ่เข้าไปนั่นลูก
ใจเย็นๆลูกล่ะเขาเป็นทางเฮียนได้ลูกล่ะ บ่ชิงกันเด้อ
ไอ้ อย่านบไปอย่านบสกอง
คนเด้อลูกเด้อ
เอานมมือเอานมมือเอา
นบมือ
อยู่หลังลูก
เอาไผได้ก็ออกได้ก็ได้ลูกล่ะ
ไปได้แล้วไปอยู่หลังเลยเด้อ
เอา
ซิงกันลูกมาซิงกัน
ได้
เฮ้ย
ไปเนาะ เอาพออยู่ดอกได้อยู่ดอกเนาะ
บ่ซิงกันลูก
บ่ซิกัน
เอา
บ่กันว่าเห็นปื้มนี่บ่ปานใดเนาะกันว่าคันเห็นขนมนี่ซิงกันได้พี่น้องเนาะเพิ่นมักขนม
บ่ซิงกันลูก
ให้เพิ่นคนละซองเนาะล่ะ มาดูมา ขอบใจสะดุขอบใจเพิ่นแน่เด้อ
ขอบใจขอบใจยังขอบใจอัน
ใจเพิ่นแน่ลูกไปได้แล้วออกอยู่หลังเลยเด้อ
ดูฮะไล่ได้อยู่หลังนี่ก่อนเด้อ
อ้าว เขามาเรียนแถวเจ้าก็ไม่ได้ตามคิวเลยเนาะ
แม่นั่นแหละบ่
เรียนแถวก็ได้ตามคิวคนนั้นได้แล้วก็แล้วเลยเลยเนาะ
ขอบใจไปดู โอ้ยยันบ่พอให้มาจักอันนี้เนาะ เอาก้อนหนึงก็ได้น้องหล่าบัดนี้เอาบ่เป็นหยังเอาบ่เสียใจเนาะ ใครก็บ่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่พอกันเนาะ โอเคเอาไปดูไปลองชิมเบิ่งก่อน
ใจเพิ่นแน่
ขอบใจเพิ่นเด้อลูกเด้อนี่ บ่พอซ้ำอันนี้เนาะ
ให้เด็กน้อยก่อนผู้ใหญ่ก็
แน่ บาทนี่ ใช้ได้บ่ทางนี้
ให้ได้ช่องก้อนผู้ใหญ่ก็ปั้นให้
ไล่ได้ทางนี้เนาะกินนี่เนาะ อันนั้นอันไผได้สองก้อนกินนี่แบ่งให้ทางน้องเพิ่นแน่ดุ มีอยู่บ่ มีคนเสียสละอยู่บ่
บ่มีซ้ำ
บ่มีซ้ำเนาะโอ้ยนี่เนาะเอาบ่เป็นหยังเนาะตามนั้นแหละเนาะ แล้วเราก็ได้ปุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะต้มขนมเราก็แจกพอได้อยู่ได้กินน้ำกัน เนาะเนาะมีแต่ว่าหั่นแหละพี่น้องก็จะบ่ได้เก็บภาพเก็บหยังหรอกเนาะอัน จำให้บ่เสียกัน เดี๋ยวมา กับครูก่อนบัดนี้เนาะ เอาอันนี้ เดี๋ยวมอบให้ทางครูต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวอยู่สองเล่มเนาะครูเด้อ อันน่ะโรงเรียนนี่แบบกับข้าวกับน้ำนี่เพิ่นมากินเองบ่ครูหรือว่าไปกินอยู่นี่
บ่มีอาหารกลางวัน
บ่มีบ่
เพราะบ้านเพิ่นบ่รับแต่เก่าเพิ่นก็ให้อยู่โครงการเพิ่น
โดย
บ้านเพิ่นว่าบ่รับเลยบ่ได้
ขึ้นกับแต่ละหมู่บ้านเนาะ
โดย
เอาเนาะจังว่ากันพี่น้อยเนาะ เอาก็ถือว่าพอได้ พอทุรนทุเลาเนาะ
โดย
เป็นอีกกำลังใจหนึงเนาะแต่ว่ามิกนี่เดือลายอยู่เนาะนี่
โดย
แล้วก็เอาให้ทางคุณครูไว้แจกเพิ่มเติมก็ได้ครูเด้อ
โดย
นี่แหละประมาณหลายเต็บอยู่พี่น้อยเนาะ เอาเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวให้ทางครูเป็นตัวแทน อาดาฝากขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นเป็นคนลาวเฮานี่แหละอาจจะเป็นคนแขวงหัวพัน หรือคนทำซำเหนือเนาะ ซำเหนือแต่ว่าเพิ่นก็มีครอบมีครัวอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นก็มักซอยนักเรียน มักการให้สนับสนุนเนาะก็ได้เคสแล้วที่เฮามอบมามื้อนี้ก็เป็นอีก เป็นโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวเอามีแต่ว่าหันแหละเนาะทางครูเฮา
ขอขอบมกขอบใจเด้อจันผู้สนับสนุนเนาะผู้ช่วยเหลือเด็กน้อยอยู่เขตผู้ดอยเฮาเนาะ
โดย โดย
ด้อยโอกาสเฮาก็ขอขอบมกขอบใจขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเนาะมีปฏิบัติหน้าที่ของเพิ่นก็ให้สำเร็จ และให้เจริญก้าวหน้าในที่การงานเนาะขอขอบใจหลายๆ
โดยเอาเนาะพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย ทางผู้ให้และกระทั่งผู้รับเนาะถือว่าต่อชีวิต
โดย โดย
ให้เห็นหู้หลายๆบัดนี้เนาะ
อยากขอขอบใจเทื่อหนึ่งเนาะนำทีมงานเพิ่นเนาะช่วยเหลือ
โดยเฮา บ่เสี่ยงเด้อ
โดยบ่เสียงขอขอบใจหลายๆเนาะที่เปิดโอกาสให้เด็กน้อยช่วยเหลือเขาเนาะมีปึ้มได้เรียนต่อ
โดย โดย
ให้แบบว่าเปิดมีให้เด็กน้อยมีกำลังใจเนาะ
โดยแม่นๆพี่น้อง
การศึกษาของเรียนขอขอบใจหลายๆเด้อบ่าวเด้อให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ
โดย เอาเนาะได้เนาะ
ปฏิบัติหน้าที่ตัวเองก็ให้มีผู้สนับสนุนหลายกว่าเก่าอีกเนาะ
โดย เอาเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ทั่วถึงจังไดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาแบ่งให้จำนวนหนึงแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสรุปครูมีแต่ว่าเฮาสิได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
ขอบใจเด้อบ่าวเด้อ
โดยเนี่ยให้ทางน้องๆเพิ่นเข้าร่ำเข้าเรียนบัดนี้เนาะ
เดินทางปลอดภัย
เอาอันนี้ก็เนี่ยมอบให้ทางน้องๆเพิ่นเอาลูกเอาโต๊ะเข้าไปในลูกเด้อ
ใจละลาย
เออ <laughs> อ่ะว่า อันเนาะ เอาอันนั้นเนาะป้าน้องน้ำเฮาบัดนี้เนาะ
โดย ไม่
โอ้เป็นนี่ได้อยู่นี่บ่เจ้าเฮียนตะกี้น่ะ
บ่ได้เรียน
เอาจะบ่ได้เฮียนนี่บ่
โดย
โอ้โอ้เอาบ่เป็นหยังเนาะคันว่าเฮาโอกาสเฮาผ่านมาแล้วคันเฮาบ่ได้เฮียนก็แต่ว่ามาเห็นทางน้องๆเพิ่นทำเพิ่นเฮียนเฮาก็ดีใจนำน้องๆเนาะ
โดย
แต่ว่า นี่แหละพี่น้องคืออนาคตเนาะอนาคตของชาติเด้นี่ การทำการเรียนนี่สำคัญที่สุดเด้นี่ ไปซะเนาะเดินทางเฮาบัดนี้เด้อครูเด้อ
โดย
โอ้ยเอาบ๊ายบายเด้อน้องๆเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีโอกาสพ้อกันไหมเฮาเนาะ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นอีกโรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านสกีพีนใหญ่เนาะมามอบอุปกรณ์การเรียนเนาะ นี่ก็เป็นของทาง ปัจจัยของทางพอใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นก็ออกสื่อประสงค์ออกนามเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญหลายๆเด้อเนาะขอให้บุญนำคำสู่สุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะ ธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่นโชคมานร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะเอาเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี